ไม่ตัดใจ เฮ้ย มึงแกล้งใช่ไหม
ไม่ใช่กูว่ามันเป็นที่ไมค์
เหรอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
จะกลัวเธอไม่ตัด
ใช่
เฮ้ยมึง
กูว่าพอแล้ว
ไม่ได้แกล้งแล้วอ่ะ
ไม่ได้แข่งกัน
มึงร้องให้สมกับรองแชมป์เดอะสตาร์สิวะ
ไม่รายการเขา fix มาแล้ว มึงไม่รู้เหรอเดี๋ยวเขาวางตำแหน่งมาแล้วเขาให้ที่หนึ่งเป็นคนดำร้องเพลงเพราะ
จริงเหรอ เดี๋ยวกูตบแล้วผมเสียทรงเลย
ตัวกูเขาให้ที่สองเป็นสายแบบสนุกสนานเฮฮา entertainer
ที่สาม
ที่สามเป็นบ้า
<laughs> มึงไปเคลียร์เขาเองนะ มึงไปเคลียร์เขาเองนะ
ฮะ
ไปเคลียร์เขาเองนะ
ไม่เป็นไรเขาเข้าใจ
เออ
เขาบูลลี่เราเยอะกว่านี้อีก
สรุปร้องเพลงใคร
ไม่ร้องเพลงมึง
แต่กลัวเธอไม่ตัด
ไป